สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อัลบั้มโปรด EP ที่ 10 นะครับ วันนี้ผมหยิบอัลบั้ม Walls and Bridges นะครับของ John Lennon ปล่อยในปี 1974 นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าผมชอบเหมือนกันนะครับอัลบั้มเล่มนี้อัลบั้มนี้นะครับ เพราะว่าเป็นอัลบั้มที่ฟังได้แบบเพลินๆได้ทั้งอัลบั้มเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่า ในอัลบั้มก่อนๆของจอห์นเลนนอนเนี่ยมันจะมีความดิบๆใช่ไหมแต่ว่าในอัลบั้มนี้เนี่ยผมว่ามันมีความต่างบางอย่างที่ เพลงหลายๆเพลงในนี้เนี่ยมีความ สนุกสนาน แต่ว่ามันก็แฝง ความเป็นส่วนตัวที่จอห์นเลนนอนเนี่ยระบายออกมาทางเพลงที่รู้สึกไม่ค่อยจะดีนักในเพลงแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ สวนทางกับดนตรีนะถ้าฟังแค่ดนตรีเนี่ยมันค่อนข้าง จะเป็นภาพเหมือนภาพฝัน มีความ สดใสบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่มันว่ามันเป็นอัลบั้มที่ดนตรีเพราะมากๆอัลบั้มนี้เนี่ยออกขายในวันที่ 26 กันยายนปี 1974 นะครับซึ่งโปรดิวเซอร์ในเพลงนี้เนี่ย ในอัลบั้มนี้เนี่ยก็คือจอห์นเลนนอนเองเลยนะครับซึ่งปกติอัลบั้มก่อนๆเนี่ยเขาจะร่วมกับฟิลสเปกเตอร์แต่ว่า ในอัลบั้มนี้เนี่ยมีบางเพลงที่ร่วมกับฟิลสเปกเตอร์ในไอเดียก่อนหน้าแต่ว่า ในเวอร์ชันนี้ทั้งหมดเนี่ยจอห์นเลนนอนทำเองนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกกันว่า Lost Weekend นะครับก็คือช่วงที่จอห์นเลนนอนเนี่ยแยกทางกับโยโกะชั่วคราวแล้วก็ไปอยู่กับเมแปง ซึ่งไอเหตุการณ์นี้แหละที่เป็นเหตุการณ์หลักในอัลบั้มนี้นะครับแล้วก็ในเพลงหลายๆเพลงเนี่ยก็ มีความหมายเกี่ยวกับตอนที่จอห์นเลนนอนเนี่ยแยกกับโยโกโอโนะนะครับ ซึ่งแนวเพลงในอัลบั้มนี้เนี่ยก็เป็นร็อกโซลป๊อปบัลลาดนะครับ ซึ่งธีมหลักๆในเพลงเนี่ยก็จะมีแต่ความเหงาความสับสน การไถ่บาปความคิดถึงแล้วก็การกลับมารักตัวเองนะครับ ผมว่าถ้าฟังแค่ เนื้อเพลงอย่างเดียวถ้าดูแค่เนื้อเพลงเนี่ยมันจะมีแต่ความ เศร้าความเหงา ความสับสนเต็มไปหมดเลยแต่ในขณะที่ดนตรีเนี่ยก็มีความสนุกสดใส แล้วก็มีความไพเราะบัลลาดบัลลาดแบบเจ๋งดีอะ คราวนี้ เราจะมาดูก่อนว่า ที่มาของอัลบั้มนี้เนี่ยมันมีความเป็นมายังไงก่อนที่จอห์นเลนนอนจะมาทำอัลบั้มนี้นะครับ บริบทชีวิตในช่วงนั้นเนี่ย Lost Weekend เนี่ยมันก็คือในช่วงปี 1973 ถึง 1975 นะครับก็คือช่วงที่จอห์นเลนนอนเนี่ยแยกกับโยโกะชั่วคราวแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่ที่ลอสแองเจลิสกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเมแปงซึ่ง ก็ได้รับการแนะนำมาจากโยโกะนั่นแหละ ซึ่งก็คือเป็นอดีตผู้ช่วยของเขาเอง จอห์นเลนนอนเนี่ยเรียกช่วงนี้ว่า Lost Weekend เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่นานเกือบ 18 เดือนเลยแล้วก็เป็นช่วงที่จอห์นเลนนอนเนี่ยดื่มหนักนะครับดื่มหนักทะเลาะวิวาทแล้วก็เคว้งคว้างมาก แล้วเขาก็ยังถูกห้ามเข้าในคลับ LA ด้วยเพราะว่าก่อเรื่อง อย่างเช่นโดนไล่ออกจาก Troubadour Club นะครับเพราะว่าเขาเมาแล้วเขาก่อเหตุ แล้วก็ยังคงพยายามสร้างตัวตนใหม่หลังจากออกจากเงาของ Beatles แล้วก็โยโกะให้ได้นะครับ ซึ่งอัลบั้มนี้เนี่ยมันต่อจากอัลบั้ม Mind Games นะครับ ซึ่งมันยังเต็มไปด้วยความหวังและอุดมการณ์นะ คือในช่วงก่อนหน้า Mind Game อ่ะมันก็จะมีอัลบั้มหนึ่งที่ทำแบบการเมืองสุดๆจ๋าๆเลยอ่ะ แล้วพอมา Mind Game เนี่ยก็เหมือนจะเพลาๆเรื่องการเมืองเข้ามาใน เรื่องส่วนตัวของตัวเอง แต่ว่ามันก็ยังมีเพลงที่แสดงถึงอุดมการณ์ แต่พอมาอัลบั้มนี้เนี่ย จอห์นเลนนอนเขาเริ่มรู้สึกว่าความฝันของฉันมันพังหมดแล้วนะครับ เขาก็เลยเริ่มเขียนเพลงที่สะท้อนถึงสภาพจิตใจที่มันแตกร้าวของเขาแล้วก็อ่อนล้า แต่มันก็ยังมีประกายของความรักความเข้าใจแล้วก็การเติบโตแฝงอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งอัลบั้มนี้เนี่ยมันก็เลยจัดเป็นบันทึกทางอารมณ์ของจอห์นเลนนอน ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียความรัก สูญเสียทิศทางในชีวิต แต่ก็ยังอยากเยียวยาตัวเองอยู่นะครับ แล้วทำไมอัลบั้มนี้ถึงชื่อว่า Walls and Bridges นะครับ ชื่ออัลบั้มเนี่ยมีความหมายที่ลึกอยู่พอสมควรนะครับ จอห์นเลนนอนเขาเคยบอกว่า walls เนี่ยคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเองจากความเจ็บปวดใช่ไหมกำแพงเนี่ย bridges เนี่ยคือสะพานเนี่ยคือสิ่งที่เราสร้างเพื่อเชื่อมกลับไปหาผู้อื่น ดังนั้นชื่ออัลบั้มจึงหมายถึงชีวิตคือการสร้างกำแพงและสะพานสลับกันไปเพื่อปกป้อง หัวใจตัวเอง แล้วก็เชื่อมต่อหัวใจกับผู้อื่น มันคือภาพแทนของจิตใจของจอห์นเลนนอนในช่วงนั้นที่พยายามที่จะต่อสู้กับตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะครับ ซึ่งปกอัลบั้มเนี่ยสวยมากๆเลย แล้วก็ มีความอาร์ตมากๆนะครับ ซึ่งปกอัลบั้มเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันที่ได้รู้นะครับ เพราะว่าปกอัลบั้มมันวาดโดยจอห์นเลนนอนตอนที่เขาอายุ 11 ปีนะครับ มันเป็นภาพวาดตอนเด็กของเขา มันเป็นภาพฟุตบอลฉากในจินตนาการของเด็ก ซึ่งจอห์นเลนนอนนำมาใช้เพราะว่าเขาอยากเชื่อมโยงตัวตนในอดีตของเขากับตัวตนที่หลงทางในปัจจุบัน เขาบอกว่าบางทีการกลับไปหาความไร้เดียงสาในวัยเด็กเนี่ยมันอาจจะเป็นทางรอดทางเดียวของเขาก็เป็นได้ ซึ่งอัลบั้มนี้เนี่ยจอห์นเลนนอนเขาทำในนิวยอร์กนะครับ หลังจากกลับจาก LA แล้วก็เขา produce เองทั้งหมดเลย เพราะว่าเขาเลิกทำกับฟิลสเปกเตอร์เพราะว่าตอนนั้นเขาทะเลาะกันตอนอัดอัลบั้ม Rock and Roll นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีประเด็นอยู่นะตอนที่จอห์นเลนนอนทะเลาะกับฟิลสเปกเตอร์เนี่ย ถึงขั้นมีการ เรื่องราวดราม่ามากมายเดี๋ยวเอามาเล่ากันนะครับ ซึ่งในเพลงนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่เขาใช้นักดนตรีแนวโซลและแจ๊สครับ เขาใช้จิมเคลเนอร์นิกกี้ฮอปกินส์นะครับ เจสซี่เอ็ดเดวิสนะครับ แล้วก็ยังมีแขกรับเชิญ ที่โด่งดังในเพลงดังของเขาอย่างเอลตันจอห์นมาเล่นใน Whatever Gets You Through the Night นะครับ สิ่งที่ Walls and Bridges เนี่ยสะท้อนก็คือความเปราะบางของจอห์นเลนนอนเอง แล้วก็เพลงนี้เนี่ยมันเหมือนเพลงที่เปลือยอารมณ์ของจอห์นเลนนอนให้เราเห็นเลยนะว่าจอห์นเขารู้สึกอะไรในช่วงนั้น แล้วเขาก็เรียนรู้ที่จะให้อภัยทั้งโยโกะทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง แล้วก็พยายามที่จะ เริ่มใหม่ แม้ว่าในเพลงเนี่ยมันจะดูแบบรุ่งริ่งยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ แต่ก็เหมือนพยายามที่จะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ของเพลงนี้เนี่ย มันเป็นอัลบั้มแรกของจอห์นเลนนอนเลยนะที่ได้ขึ้นอันดับ 1 ของ Billboard นะครับ แล้วก็ซิงเกิล Whatever Gets You Through the Night เนี่ยติดอันดับ 1 เช่นกัน แล้วเมื่อจอห์นเลนนอนขึ้นไปร้องเพลงกับเอลตันจอห์นที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นในปี 1974 เนี่ยก็คือครั้งสุดท้ายที่จอห์นเลนนอนเขาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตในชีวิต ซึ่งหลังจบคืนนั้นเขาก็กลับไป หาโยโกะอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปสั้นๆก็คือ มันเป็นเหตุการณ์ในชีวิตของจอห์นนั่นแหละนะครับในอัลบั้มนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาดู track by track กันนะครับว่า เพลงแต่ละเพลงเนี่ยเขาพูดถึงอะไรกันบ้างนะ อย่างเพลงแรกเนี่ยผมชอบมากเลยเปิดอัลบั้มมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทัดใจผมเลยนะครับด้วยทำนองด้วยอะไรต่างๆ เพลงชื่อว่า Going Down on Love นะครับ Going Down on Love เนี่ย เขียนในช่วงต้นของ Lost Weekend นะครับหลังเพิ่งแยกกับโยโกะโอโนะแล้วก็มีเสียง funky มีเสียงเบสแบบอึดอัด แล้วก็เนื้อเพลงมันคือการสารภาพผิดนะครับว่าเขาเนี่ยรู้ว่าตัวเองทำผิดทำพังเอง แล้วก็สะท้อนการหมดแรงที่จะรักแต่ก็ยังอยากได้รักกลับมา ซึ่งเขาบอกว่าเพลงนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับ Mother ในอัลบั้มแรกของจอห์นนะครับที่ร้องเกี่ยวกับแม่ของเขานะครับ ซึ่งเพลงนี้ก็บ่งบอกถึงความรู้สึกผิดของเขานะครับ เพลงที่2ก็คือเพลง Whatever Gets You Through the Night นะครับ มันจะมีการเล่นคำที่ผมชอบมากอย่าง so right so right นะครับมันเหมือนเป็นร้องไปเรื่อยๆแล้วก็ so right so right มันคือการบอกว่ามันโอเคเกิดจากการพูดเล่นกับเอลตันจอห์นว่าอย่าคิดมากแค่หาวิธีผ่านคืนนี้ไปให้ได้นะครับแล้วก็กลายเป็นว่าจอห์นเลนนอนเขาเอาเพลงนี้มาทำแบบ groove ให้มันมีความสนุกนะครับมีเสียง brass section เข้ามา แล้วก็มีเอลตันจอห์นมาเล่นเปียโนให้แล้วก็ร้อง harmony ให้ด้วยนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันคือพลังระดับโลก2คนชนกันเลยนะ เพราะว่าในตอนนั้นเอลตันจอห์นก็ดังมากแล้วตอนนั้นจอห์นเลนนอนก็ดังอยู่แล้วนะครับ มันก็เหมือนมีศิลปินระดับโลก2คนมาร่วมกันทำงานนะครับซึ่งมันก็ ผลลัพธ์มันก็เป็นอย่างที่ควรจะเป็นนะครับเพราะนั่นคือเพลงนี้กลายเป็นซิงเกิลอันดับ1เพลงแรกของจอห์นเลนนอนนะ ซึ่งอันนี้ข้อมูลไม่แน่ใจว่าถูกไหมนะครับถ้ามันผิดเพื่อนๆบอกได้นะ แล้วก็หลังจากเพลงดังเนี่ยจอห์นเลนนอนแพ้พนันกับเอลตันว่า ถ้าเพลงนี้ขึ้นอันดับหนึ่งต้องขึ้นเวทีด้วยกันที่ Madison Square Garden นะครับ ซึ่งคืนนั้นเนี่ยโยโกโอโนะก็มาดูด้วยนะแล้วก็มันทำให้ทั้งคู่เนี่ยหลังจากลงเวทีเนี่ยจอห์นเลนนอนก็คืนดีกับโยโกะนะครับโอ้โหเป็นเรื่องราวเหมือนหนังนะ <laughs> ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของจอห์นเลนนอนในช่วงนั้นเลยนะ อีกเพลงหนึ่งนะครับที่เจ๋งเหมือนกัน Old Dirt Road นะครับร่วมกับแฮร์รี่เนลสันนะครับ เขาแต่งกับเพื่อนของเขานะครับแฮร์รี่นิลสันนะครับตอนอยู่ในช่วงเมาหนักใน LA นะครับ Old Dirt Road แต่พออ่านจริงๆเนี่ยจอห์นเลนนอนเขากลับเลือกโทนอ่อนโยนละมุนเหมือนเพลงเดินทางในใจนะซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันเหมือนเพลงแบบ feel เหมือน มีกลิ่นของคาร์เพนเตอร์นิดๆอะไรแบบนั้นแบบกลิ่นแบบ เวลาฟังแล้วเราจะรู้สึกว่าเราจะนึกถึงถนนนะครับภาพแบบซีเปียซีเปียหน่อยนะครับเดินในถนนแบบนั้นนะครับถนนเก่าๆแบบที่เขาพูดถึงนะครับ ซึ่งมันก็สื่อถึงการกลับสู่เส้นทางเก่าๆแต่ด้วยใจที่เปลี่ยนไปนะครับซึ่งเพลงมันก็ฟังสบายมากแต่ว่าเนื้อหาก็คือการยอมรับอดีตแล้วก็ความพังพินาศของตัวเอง อีกเพลงหนึ่งนะครับก็คือเพลง What You Got นะครับ What You Got เนี่ยเขียนถึงโยโกะแบบชัดเจนเลยนะครับซึ่งเพลงนี้มันออกฟังแบบจัดจ้านมากเหมือนกับเจมส์บราวน์ผสมกับจอห์นเลนนอนเลยซึ่งจอห์นเลนนอนเนี่ยเหมือนคนที่ตะโกนออกมาว่าฉันคิดถึงเธอแต่เขาพูดแบบโกรธๆนิดๆนะครับซึ่งเพลงนี้ใช้เครื่องเป่าเยอะมากซึ่ง เสียงร้องเกือบจะเป็นการระเบิดอารมณ์เลยนะครับซึ่งมันก็เจ๋งนะ อีกเพลงหนึ่งนะครับ Bless You นะครับก็เขียนถึงโยโกะเหมือนกัน ในมุมที่สงบแล้วก็ให้อภัย เพลงนี้มีความแจ๊สซี่ละเมียดละเมียดนะครับแล้วก็มีความสงบแบบผู้ใหญ่ จอห์นเลนนอนเคยบอกว่านี่คือเพลงที่เขาภูมิใจที่สุดในอัลบั้ม แล้วเนื้อหามันก็คือการอวยพรให้เธอมีความสุข แม้ว่าเธอจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ซึ่งมันอาจจะเป็นอีกด้านสว่างของเพลง Jealous Guy ก็ได้นะ เพลง Bless You เนี่ยเนาะก็เหมือนแบบว่า เธอไม่อยู่กับฉันก็ไม่เป็นไรขอให้เธอมีความสุขอะไรแบบนั้นนะครับ อีกเพลงหนึ่งนะครับ Scare นะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มืดที่สุดในอัลบั้มก็ว่าได้เนาะ ถ้าไม่ได้นับเพลงที่เขา diss ใครก็ไม่รู้อะอีกคนหนึ่งนะครับ Steven Glass นะ แต่เพลงนั้นผมรู้ว่าเขา diss ใครนะเดี๋ยวมาบอกกัน Scare เนี่ยเป็นเพลงที่มีเสียงหมาหอนเปิดมาใช่ไหมมันคือการเผชิญปีศาจในใจของจอห์นเลนนอนนะครับความกลัวความอิจฉาความไม่มั่นใจเขาไม่ได้ร้องพูดถึงใครเลยเขาพูดถึงตัวเองเขาร้องให้กับตัวเองนะครับดนตรีมีความบลูส์ผสมกับออเคสตรานะครับคล้ายๆ Cold Turkey ในเวอร์ชันที่ไม่ต้องร้องให้มันกรีดร้องมากนะครับ อีกเพลงหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเพลงฮิตของเขาได้เหมือนกันนะ เพลง Number 9 Dream นะผมไม่รู้ว่ามันอ่านอย่างนี้ไหมนะแต่ว่า เพลงเนี่ยผมว่ามันแปลกตรงที่ท่อนฮุกเนี่ยมันร้องว่า อาบาวากาวาพอซาพอซาเนี่ย มันคือภาษาอะไรไม่รู้ที่มันเกิดขึ้นในความฝันของ จอห์นเลนนอนนะครับ แล้วก็เพลงนี้เนี่ยจอห์นเลนนอนเขียนจากความฝันจริงๆ ที่เขาเห็นอยู่ในคืนหนึ่งนะครับ ซึ่งไอเสียงท่องภาษาประหลาดประหลาดเนี่ยมันมาจากเสียงในฝันที่ไม่มีความหมาย เขาฝันว่าเขาเดินอยู่ในเมืองหมอกแล้วก็เห็นโยโกะอยู่ไกลๆซึ่งเพลงนี้เนี่ยมันอบอุ่นละเมียดแล้วก็มีจิตวิญญาณแบบบีเทิลนิดๆนะครับซึ่งจอห์นเลนนอนบอกว่ามันคือการพบความหวังในโลกที่สับสนนะครับ ซึ่งเพลงนี้ก็ผมว่าถ้าใครฟังครั้งแรกก็น่าจะโดนตกตั้งแต่ intro เลยนะมันก็ เป็นเพลงที่เพราะมากๆเหมือนกัน เพลงต่อไปครับ Surprise Surprise นะครับ เพลงนี้เนี่ยเขาเขียนถึงเมย์แปงโดยตรงเลยนะครับก็คือคนที่อยู่กับเขาในช่วงที่เขาแยกกับโยโกะ ซึ่ง Sweet Bird of Paradox เนี่ยหมายถึงนกหวานแห่งความย้อนแย้งเพราะว่าเมย์เนี่ยคือคนที่ทำให้จอห์นเลนนอนเขามีความสุขในช่วงนั้นซึ่งเขาควรจะเจ็บปวดเขารู้สึกอย่างนั้นนะครับ ซึ่งดนตรีมันก็มีความ funky สนุกสนุกแต่ว่าความหมายเนี่ยก็ลึกซึ้งอย่างที่เราบอกไปนะครับ เพลงต่อมาเป็นเพลง Diss นะครับนี่ก็คือเพลง Steel and Glass นะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ตรง แล้วก็ มีทำนองคล้ายๆกับ How Do You Sleep ที่ จอห์นเคยใช้ Diss Paul McCartney แหละนะครับ คือเพลงนี้เนี่ย เขาเขียนเหน็บอดีตผู้จัดการ Beatles ซึ่งก็คืออาเลนไคลอันนะครับ ซึ่งอาเลนไคลอันเนี่ยแหละก็คือตัวการที่พอต้องฟ้องร้องวงว่า เขาไม่อยากให้อาเลนไคลอันเนี่ยมาเป็นผู้จัดการวงเพราะว่าไอ้นี่เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์มันจะมาเอานู่นนี่นั่นซึ่งความเห็นมันไม่ตรงกันซึ่ง3คนที่เหลือเนี่ยมองว่าอาเลนไคลอันเนี่ย ควรจะมาเป็นผู้จัดการต่อซึ่งมันก็ทำให้เป็นรอยร้าวส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ Beatles แยกกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย อาเลนไคลอันเนี่ยมันก็ไม่ดีอย่างที่พอเคยสงสัยไว้จริงๆแล้วก็ภายหลังเนี่ยริงโก้ก็ออกมาบอกด้วยว่าพอทำถูกแล้วในตอนนั้นที่ฟ้องวงนะครับไม่ให้ผู้จัดการคนนี้เนี่ยมาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยนะครับ ก็เพลงนี้เนี่ยก็เป็นการโจมตีอาเลนไคลอันนะครับ ซึ่งก็ใช้ดนตรีคล้ายๆกับเพลง How Do You Sleep แต่ว่ามีความสตรีมีความจัดจ้านกว่านะ แล้วก็ถ้าอ่านดีๆเนี่ยจะเห็นว่าจอห์นเลนนอนเหมือนพูดกับตัวเองด้วยบางอย่าง เช่น you just a lonely little freak นะครับนี่คือการด่าตัวเองในร่างคนอื่นหรือไม่นะครับคือเพลงนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่เขาจะมันจะแยกเป็น2ประเด็นก็คือบางคนเนี่ยเขาคิดว่าจอห์นเขียนเพลงนี้ด่าอเลนไคลอัน กับอีกคนนึงเขามักจะคิดว่าจอห์นเลนนอนเนี่ยเขียนด่าตัวเองนะครับซึ่งก็ ไม่แน่ชัดว่าจอห์นเลนนอนพูดถึงใครในเพลงนี้ เพลงต่อไปเป็นเพลง Instrument นะครับเพลงบรรเลงแบบ Rockabilly บ้าๆสนุกๆนะครับเหมือนเป็นเพลงพักอารมณ์หลังเพลงหนักๆไปนะครับ และจอห์นเลนนอนเคยบอกว่ามันเหมือนพักสมองระหว่างบันทึกความเจ็บปวดเหมือนกันนะที่เล่นเพลงบรรเลงอะไรแบบเนี้ย อีกเพลงต่อไปนะครับ Nobody Loved You When You Down and Out นะครับโอ้เพลงนี้ก็ชัดเจนเลยว่า เจ็บปวดมากนะครับ หนึ่งในเพลงบาดใจที่สุดของจอห์นเลนนอนนะครับเขาเขียนตอนที่เขาอยู่คนเดียวในนิวยอร์กนะครับเขาบ่นถึงวงการเพลงชื่อเสียงแล้วก็ความโดดเดี่ยวในตอนนั้นที่เขาอายุ34เขารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยรักเขาเฉพาะตอนที่เขาตายหรือว่าตอนที่เขาดังเฉพาะตอนที่เขาตายเฉพาะตอนที่เขาดังอยู่ประมาณนั้นคือตอนที่คุณโด่งดังมีชื่อเสียงเนี่ยคนก็จะชอบคุณใช่ไหมอย่างตอน Beatles เนี่ยก็คือแบบสุดๆสุดกระแส แต่ในตอนนั้นเนี่ยจอห์นเลนนอนเขา เหมือนแบบเขารู้สึกโดดเดี่ยวแล้วอะเพราะว่าชื่อเสียงมันเริ่มน้อยลง แล้วก็รู้สึกว่า คนมักจะรักคุณในตอนที่คุณดัง ซึ่งน้ำเสียงเนี่ยก็เป็นน้ำเสียงที่ใช้ในแบบเดียวกับ Isolation นะครับ ซึ่งเป็นเพลงแนวๆเดียวกันก็คือความโดดเดี่ยว เพลงสุดท้ายเป็นเพลงยายานะครับ ที่เขาเล่นกับลูกชายของเขานั่นคือจูเลียนเลนนอนครับ เป็นเพลงแบบ เพลงเล่นๆอัดกันสนุกๆนะครับ ก็คือเขาให้จูเลียนลูกชายของเขาเนี่ยเล่นกลองแล้วก็อัดกันนะครับ ซึ่งมันก็ปิดอัลบั้มด้วยเสียงหัวเราะแล้วก็ความอบอุ่นดีนะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของการกลับมาหาความบริสุทธิ์ นั่นก็คือกลับมาหาลูกชายของเขา จากผู้ชายที่ผ่านทั้งชื่อเสียงความเจ็บปวดและความผิดพลาดนะครับ ซึ่งนั่นแหละคือทั้งหมดของอัลบั้มนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆชอบอัลบั้มนี้กันไหม มาแชร์กันได้นะครับ ถ้าใครไม่เคยฟังลองไปหาฟังดู ถ้าคุณเป็นแฟนเลนนอนเนี่ย คุณควรจะฟังมากๆนะอัลบั้มนี้นะครับ เพราะว่ามันเพราะมันฟังง่ายนะครับ เพราะว่าบางอัลบั้มของจอห์นเลนนอนเนี่ยก็ยอมรับว่า อย่างอัลบั้ม Double Fantasy อย่างเงี้ยผมก็ฟังไม่ค่อยจบเหมือนกัน เพราะว่ามันมีเพลงโยโกะคั่นใช่ไหม <laughs> นั่นแหละ ก็ไว้มาพูดกันนะครับ ในเพลงต่อๆมานะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ